สมาชิกแก๊งกำลังลงจากเครื่องบิน สหรัฐส่งตัวสมาชิกที่เกี่ยวข้องกับรถไฟอารากัวกลับประเทศผ่านฮอนดูรัส วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เวลา หนึ่งทุ่มสี่สิบ ผู้อพยพชาวเวเนซุเอลา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ได้เดินทางมาถึงฮอนดูรัส เมื่อวันพฤหัสบดี ถูกควบคุมตัวไว้ที่ฐานทัพกวนตานาโมในคิวบา ตั้งแต่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สหรัฐเริ่มย้ายผู้อพยพชาวเวเนซุเอลา ซึ่งหลายคนถูกกักขังในศูนย์กักกันนานหลายเดือน ไปยังฐานทัพทหารในดินแดนคิวบา ไอ ซี อี รายงานว่าเครื่องบินของรัฐบาลสหรัฐได้ขนส่งผู้อพยพจากฐานทัพไปยังฮอนดูรัส ซึ่งพวกเขาถูกควบคุมตัวโดยรัฐบาลเวเนซุเอลา และส่งตัวกลับไปยังประเทศต้นทางของพวกเขา ด้วยเหตุนี้ฮอนดูรัสกลายเป็นประเทศที่ หก ในภูมิภาคที่รับผู้อพยพจากสัญชาติอื่นที่ถูกเนรเทศจากสหรัฐอเมริกา ชาวเวเนซุเอลาเปลี่ยนจากเครื่องบินที่ใช้ธงชาติสหรัฐอเมริกา มาเป็นเครื่องบินที่ใช้ธงชาติเวเนซุเอลาในตอนเที่ยง การกระทำดังกล่าวเป็นความพยายามร่วมกันภายใต้คำสั่งของประธานาธิบดีซีโอมารา คาสโตร ร่วมกับสหรัฐอเมริกา และสาธารณรัฐเวเนซุเอลา ซึ่งเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ทางการทูตกับฮอนดูรัสค่ะ พวกเขาคือคนเลวร้ายที่สุดในบรรดาคนเลวร้ายที่สุด เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายเข้มงวดกับผู้อพยพในสหรัฐ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จึงตัดสินใจควบคุมตัวผู้อพยพ ซึ่งเป็นชาวเวเนซุเอลาทั้งหมดไว้ที่ฐานทัพทหารในกวนตานาโม เจ้าหน้าที่รัฐบาลหลายคนรวมถึงรัฐมนตรีคริสตี้โนเอม เรียกบุคคลเหล่านี้ว่าเลวร้ายที่สุดในบรรดาคนเลวร้ายที่สุดค่ะ และให้เหตุผลในการส่งตัวของพวกเขาไปที่กวนตานาโม โดยอ้างว่าพวกเขาเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง และเชื่อมโยงพวกเขากับกลุ่มอาชญากรเวเนซุเอลาที่ชื่อว่า trendearagua พวกเขาเป็นสะพานเชื่อมผู้ถูกเนรเทศ เม็กซิโก กัวเตมาลา เอลซัลวาดอร์ คอสตาริกา และปานามา ตกลงที่จะทำหน้าที่เป็นสะพานสำหรับการส่งตัวผู้อพยพสัญชาติอื่นกลับประเทศ นายอันโตนิโอ การาเซีย รองรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐกล่าวว่า ฮอนดูรัสจะไม่ใช่ประเทศที่สามที่ปลอดภัย และอธิบายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ฮอนดูรัสทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมด้านมนุษยธรรม ตามคำขอของสหรัฐอเมริกาและเวเนซุเอลา เขาชี้แจงว่าการโอนย้ายชาวเวเนซุเอลาไม่ถือเป็นข้อตกลงถาวร ระหว่างสหรัฐอเมริกาและฮอนดูรัส แม้ว่าเขาจะตัดทิ้งความเป็นไปได้ที่การโอนย้ายดังกล่าวเนี่ยจะสามารถดำเนินการได้อีกครั้ง หากรัฐบาลสหรัฐอเมริการ้องขอก็ตามค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเป็นข้อตกลงถาวร มันเป็นเพียงวันนี้เท่านั้น และโอกาสใดๆในอนาคตจะมีการวิเคราะห์เป็นกรณีกรณีไป และหากอยู่ภายใต้เงื่อนไขเดียวกัน เราก็มีแนวโน้มที่จะทำอีก เนื่องจากฮอนดูรัสเป็นเพื่อนของทั้งสองประเทศ และเราได้ช่วยให้พลเมืองเนี่ยได้กลับบ้านนั่นเอง